สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้เบิดทุกคู่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy สาวน้อยเวียงจันทน์พบพ้อกับน้องจอยคือเก่า มื้อนี้เป็นตอนแรกของวัน พฤหัสพี่น้องวันศุกร์น้อย <laughs> วันพฤหัสแล้วก็เป็นวันศุกร์น้อยเนาะที่เราจะแบบได้ปิดทิศละเฮาเฮียนมาล้าหลายแหละกันไง แต่มามื้อนี้ในคลิปนี้เนาะกะมื้อนี้น้องจอยก็พาทุกคนมาร่วมกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็สิเอาความรู้มาฝากพี่น้องนำภายในมื้อนี้เนาะเนื่องจาก ก็โดนแล้วแหละ ที่น้องจอยบ่ได้ออกไปทางนอกแล้วเฮาก็อาจจะอยู่เว้ากันแบบนี้ไปจนอันนั้นก็ได้ และมามื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมารู้จักกับ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนั่นก็คือมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนั้น แม่นแล้วเนาะเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวและเพิ่นจะประกอบมีอยู่ สิบสาม คณะวิชาเรียนร่วมกันและก็แต่ละคณะเพิ่นก็จะมีสาขาของเพิ่นแหละ มาในมื้อนี้เนาะน้องจอยก็สิพาทุกคนมารู้จักกับ สิบสาม คณะแล้วก็มารู้จักสาขาเรียนในแต่ละสาขาเนาะมื้อนี้เอาความรู้มาฝากพี่น้อง แล้วก็เอาความรู้มาฝากน้องๆม เจ็ดเนาะที่กำลังทำเรียนศึกษาและอยากมาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งชาติ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็สามารถมาเสังมาสมัครเข้าเรียนได้เลยเนาะภายในปีหน้านั่นเอง และก็มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนี่เนาะพี่น้องตั้งอยู่อันนั้นบ้านดงโดกเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์พูนอยู่ทางพุ่นแหละ อยู่ทางแบบคิวรถสายใต้ขึ้นมาแล้วเขาก็ขี่ตามทางคิวรถสายใต้ขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะฮอดอยู่หรือเพิ่นมักเอิ้นว่ามซเนาะแล้วก็วิทยาเขตดงโดกอหย่างประมาณนี้ แต่ อันนั้นน้องจอยก็คือเคยเว้าไปแล้วเนาะว่ามหาวิทยาลัยของเฮาแม่นมันจะมีอยู่สิบสามคณะวิชาเรียนแหละค่ะแต่ละคณะมันก็จะมีสาขาย่อยและว่ามื้อนี้เฮาก็จะคือพาทุกคนมารู้จักกับสิบสามคณะและก็รู้จักกับ สาขาย่อยของแต่ละคณะว่าแต่ละคณะนั้นเพิ่นพากันเรียนหยังแหน่เพิ่นได้เรียนวิชาใดแหน่เนาะพี่น้อง และมื้อนี้น้องจอยจะมาเข้าคณะทำอิฐนั่นก็คือคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเนาะสำหรับคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจนี้เพิ่นจะประกอบมีอยู่สิบสาขาเรียนเนาะแต่ละสาขาแม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีด้วยกันเองสำหรับวิชานี้ สำหรับคณะนี้เนาะเพิ่นก็จะมีหลักสูตรปริญญาตรีทั้งสิบสาขาเนาะ สาขาที่หนึ่งก็จะเป็นสาขาเศรษฐศาสตร์นำไส้สาขาที่หนึ่งเนาะพี่น้อง น้องๆฟังให้ดีเด้อสำหรับคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ สาขาที่หนึ่งก็จะเป็นสาขาเศรษฐศาสตร์นำไส้ ส่วนสาขาที่สองแม่นสาขาเศรษฐศาสตร์ การพัฒนาและวางแผน สาขาที่สองก็คือ เศรษฐศาสตร์การพัฒนาและการวางแผนเนาะ สาขาที่สามแม่นสาขาเศรษฐศาสตร์ภาครัฐนั่นเองเนาะ ส่วนสาขาที่สี่แม่นสาขาบริหารธุรกิจทั่วไป นี่เป็นสาขาที่สี่ สาขาที่ห้าแม่นสาขาการตลาด สาขาที่หกแม่นสาขาการเงินหาคิดต่อเนาะการเงินการธนาคารนะเนาะเพราะว่าอยู่คณะเศรษฐศาสตร์นั่นเอง สาขาที่เจ็ดแม่นสาขาการค้า ส่วนสาขาที่แปดนี้แม่นการบัญชี สาขาที่เก้าเป็นสาขากวดสอบ สาขาที่สิบแม่นสาขาภาษีอากร อยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจนี่เพิ่นจะประกอบมีอยู่สิบสาขาด้วยกันเองน้องๆแล้วก็พี่น้องเนาะที่อยากรู้น้องจอยก็คือมาเว้าให้ฟัง ภาษีอากรนี้น้องจอยเสียงบ่ติด <laughs> บัดนี้เราจะมาเข้าคณะที่สอง คณะที่สองนี้แม่นคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์แม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่สิบสี่สาขาด้วยกันเนาะพี่น้อง สาขาที่หนึ่งแม่นสาขาคณิตศาสตร์ สาขาที่หนึ่งแม่นสาขาคณิตศาสตร์เนาะ สาขาที่สองแม่นสาขาฟิสิกส์นิวเคลียร์นิวเคลียร์นั่นเอง ส่วนสาขาที่สามแม่นสาขาธรณีพิฟิสิกส์ศาสตร์นั่นเอง ส่วนสาขาที่สี่แม่นสาขาเคมีศาสตร์เนาะ สาขาที่ห้าเคมีสิ่งแวดล้อม สาขาที่หกแม่นสาขาชีววิทยา สาขาที่เจ็ดแม่นสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ สาขาที่สิบเอ็ดแม่นบ่แม่นเอาผิดพี่น้อง สาขาที่แปดแม่นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ สาขาที่เก้าแม่นสาขาการพัฒนาเว็บไซต์ สาขาที่สิบแม่นสาขาการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สาขาที่สิบเอ็ดแม่นสาขาคณิตศาสตร์นำใช้สำหรับเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ สาขาที่สิบสองแม่นสาขาสถิติ สาขาที่สิบสามแม่นสาขาฟิสิกส์ศาสตร์ สาขาที่สิบสี่คือสาขาวัสดุศาสตร์นี่ พวกแม่นทั้งหลายๆสาขานี่แม่นสินอนอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะส่วนสาขาสิบสี่สาขานี่เพิ่นจะมีอยู่สิบสี่สาขาด้วยกันนั่นก็คือสาขานาสิบสี่สาขาก็คือสาขาที่น้องจอยว่ามา ส่วนคณะที่สามแม่นคณะเกษตรศาสตร์แม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ทั้งเบิดแม่นหกสาขาด้วยกันเองนั่นก็คือสาขาที่หนึ่งแม่นสาขาปลูกผังสาขาที่สองแม่นสาขาเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงสัตว์ต้องจอยมักเลยเนาะ สาขาที่สามแม่นสาขาการประมงส่วนสาขาที่สี่แม่นสาขาการป้องกันพืช สาขาที่ห้าแม่นเศรษฐสาขาเศรษฐกิจกสิกรรมและเทคโนโลยีอาหาร สาขาที่หกแม่นสาขา สัตวแพทย์แม่นพวกนี้จะนอนอยู่ใน คณะเกษตรศาสตร์นั่นเอง และก็เราจะมาต่อคณะที่สี่เนาะ แม่นคณะวิทยาศาสตร์สังคมแม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่เก้าสาขาด้วยกันเอง อันนาสำหรับนี่ก็คือหนึ่งก็คือ สาขาภูมิศาสตร์และภูมิศาสตร์ สารสนเทศศาสตร์โอ้ชื่อสาขาก็ยากเลยเนาะพี่น้อง สาขาที่สองแม่นสาขาการท่องเที่ยวสาขาที่สามแม่นสาขาการโรงแรมสาขาที่สี่แม่นสาขาประวัติศาสตร์และมนุษยวิทยธรรมวิทยาแม่นว่าผิด สาขาที่ห้าแม่นสาขาบรรณารักษศาสตร์และสาขา และสารสนเทศศาสตร์โอ้ สาขาที่หกแม่นสาขาสังคมสงเคราะห์ สาขาที่เจ็ดแม่นการพัฒนาชุมชนและชนบท สาขาที่แปดแม่นสาขาบูฮานวิทยาและคุ้มครองมรดก สาขาที่เก้าแม่นสาขาการเมืองและบริหารรัฐกิจ แม่นน้องจอยก็บ่รู้ว่าสาขาวิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์สังคมมันเว้าเกี่ยวกับหยังเนาะแต่คือแบบอืมน่าสนใจพี่น้องน่าสนใจพร้อมน้องๆสามารถเข้าไปได้หลายๆสาขาเลยเด้อ บัดนี้เฮาก็สิมาเข้า คณะศึกษาศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์สิเว้าเกี่ยวกับแบบพวกครูหรือว่าพวกอย่างต่างๆมันเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่สิบสามสาขาด้วยกันหนึ่งก็คือ ครูคณิตศาสตร์สองสาขาครูฟิสิกส์ศาสตร์สามสาขาครูเคมีศาสตร์ ห้าสาขาบ่แม่นผิดแล้วพี่น้องสี่ครูชีวศาสตร์เนาะห้าก็คือครูภาษาอังกฤษนี่อยู่นี่เด้อน้องๆถ้าไปสนใจภาษาอังกฤษ ห้าหกเนาะบัดนี้ครูภาษาฝรั่งเจ็ดครูภาษาลาววรรณคดี แปด ครูประวัติศาสตร์ เก้า ครูภูมิศาสตร์ สิบ สาขาวิทยาศาสตร์การเมือง และก็สิบเอ็ดแม่นสาขาบริหารการศึกษา สิบสองแม่นสาขาจิตวิทยาการศึกษา สิบสามแม่นสาขาวิชาครูพละศึกษา แม่นทั้งหมดนี้จะนอนอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์นั่นเองเนาะ บัดนี้เราก็จะมาเข้าสาขา บ่แม่นเราจะมาเข้าคณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์ เพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ทั้งหมดมันห้าสาขาคือกันหนึ่งก็คือ สาขา สถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะนี้เพิ่นจะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบเด้อพี่น้อง สองคือสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ สามก็คือสาขาออกแบบตกแต่ง สี่ก็คือสาขาวิทยาการอาคาร ห้าแม่นสาขาการวางแผนและ ออกแบบสภาพแวดล้อมผังเมือง <laughs> บัดนี้เราจะมาเข้าคณะทรัพยากรน้ำและ มีเดี๋ยวเลยพี่น้องคณะทรัพยากรน้ำและแม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่สามสาขาด้วยกันหนึ่งก็คือ สาขาชลประทานสองก็คือสาขาทรัพยากรน้ำและสามแม่นสาขาอุตุนิยมและอุทกศาสตร์แม่นเพิ่นจะมีสามสาขาด้วยกัน สำหรับเราสิไปคณะอันนี้บัดนี้ก็คือคณะที่น้องจอยศึกษาปัจจุบันหนึ่งก็ก็คือคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เนาะก็จะประกอบมีอยู่หลักสูตรปริญญาตรีอยู่ห้าสาขาหนึ่งก็คือกฎหมายอาญาสองก็คือกฎหมายแพ่งสามกฎหมายธุรกิจสี่แม่นอันนั้น กฎหมาย บ่แม่นสาขาการต่างประเทศเนาะตัวที่สี่ตัวที่ห้าแม่นการปกครองนั่นเองสาขาการปกครอง บัดนี้เราสิมาต่อคณะก็คือคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้มีหลักสูตรแม่นเพิ่นจะมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ห้าสาขาเนาะ แม่นหนึ่งก็คือเศรษฐศาสตร์ป่าไม้และตุก และเทคโนโลยี ปรุงแต่งไม้สองสาขาการป่าไม้ชุมชนและพัฒนาชนบท สาม สาขาคุ้มครองแม่น สาขาคุ้มครองแหล่งน้ำและนำใช้ที่ดิน สี่สาขา จัดการจัดสรรและคุ้มครองป่าไม้ห้าสาขาการท่องเที่ยวอนุรักษ์ นี่ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้เพื่อจะประกอบมีอยู่ห้าสาขาด้วยกัน ส่วนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและกายกรรมแม่นเพิ่นมีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ทั้งหมดสี่สาขาหนึ่งก็คือสร้างครูพละศึกษา สอง ครูฝึกกีฬา สามวิทยาศาสตร์การกีฬา สี่แม่นบริหารการกีฬาเนาะ บัดนี้ก็คือมาเข้าคณะ วิศวกรรมศาสตร์แม่นมีหลักสูตรปริญญาตรีทั้งหมดแม่นสิบห้าสาขาด้วยกันพี่น้อง เป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดเลยในมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเราเนาะเพิ่นจะก่อมีอยู่อันนั้นสิบห้าสาขาเนาะหนึ่งก็คือ วิศวกรรมโยธา สอง วิศวกรรมบ่อแร่ สาม วิศวกรรมกลจักร สี่ วิศวกรรมไฟฟ้าพลังแรงงานน้ำ ห้า วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หก วิศวกรรมโทรคมคมนาคม เจ็ด วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ แปด วิศวกรรมขัวทาง เก้า วิศวกรรมเคมี สิบ วิศวกรรมขนส่งและพลาธิการ เท่าไหร่เลย สิบเอ็ด วิศวกรรมเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร สิบสอง ก็คือสร้างครูอาชีวศึกษา สิบสาม แม่นสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม สิบสี่ แม่นสาขาวิศวกรรมอุตสาหกรรม และก็สิบห้า แม่นสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า นี่แม่นทั้งหมดของอันนั้นเลย คณะนี้เลย เพราะว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นี่เป็นคณะที่ใหญ่กว่าหมู่ในมอซอแล้วก็เป็นคณะที่สาขาเรียนหลายพี่น้อง และบัดนี้เราก็สิมาต่อคณะอักษรศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์แม่นมีปริญญาตรีอยู่สิบสี่เอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สาขาด้วยกัน หนึ่งก็คือ สาขาภาษาลาววรรณคดี สอง สื่อมวลชน สื่อสารมวลชน สาม แม่นสาขาภาษาอังกฤษ สี่ สาขาฝรั่ง ห้า สาขาภาษาญี่ปุ่น หก สาขาภาษาจีน เจ็ด สาขาภาษาเวียดนาม แปด สาขาภาษาเยอรมัน เก้า สาขาภาษาเกาหลี สิบ สาขาภาษารัสเซีย สิบเอ็ด แม่นสาขาภาษาแอสปาโยน <laughs> บัดนี้เราจะมาเข้าคณะสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมแพทย์จะประกอบมีอยู่ปริญญาตรีอยู่อันนั้นสี่สาขาคือกันหนึ่งก็คือสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนาะ สอง สาขาวิทยาวิชาการการจัดการสิ่งแวดล้อม สาม วิชาสาขาวิชาวิชาการวางแผนพัฒนา สี่ แม่นสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม นี่แม่นทั้งเบิดของ สิบสาม คณะและก็ทุกๆสาขาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเนาะสำหรับน้องจอยว่าแบบมื้อนี้มันผิดพลาดประการใดก็โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ และก็กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็น้องๆถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาเบิ่งคลิปนี้และก็เตรียมตัวมาเรียนหนังสือเลยเด้อสำหรับคลิปนี้น้องจอยก็สิลาไปแล้วทุกคนมีแต่พอกับคลิปหน้าบ๊ายบายแต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์คอมเมนต์ลงไปให้น้องจอยได้เว้ากันได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้ว